สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะ พี่แตนมีเมนูขนมอร่อยๆ มาให้ทุกคนได้ลองทำอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ พี่แตนจะ พาทุกคนทำขนมปังบาโลน่ามายองเนสนะคะ อันดับแรกเลยเรามาเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำตัวไส้ก่อนนะคะ พี่แตนใช้บาโลน่าของ CP ค่ะ และถัดมาก็จะเป็น SE มายองเนสนะคะ สำหรับส่วนผสมพี่แตนแปะไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถดูได้เลย ขั้นตอนการตีแป้งเราจะนำส่วนผสมทุกอย่างผสมลงในหม้อตีแป้งเลยนะคะ เป็นการผสมขั้นตอนเดียวค่ะ ยกเว้นตัวเนยสดหรือมาการีนนะคะ เราจะใส่หลังจากที่เราตีได้ประมาณสัก1นาทีแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็เข้าเครื่องตีแป้งได้เลยค่ะ ตีให้เข้ากันประมาณสัก1นาทีก่อนนะ เพื่อให้ส่วนผสมของแป้งกับของเหลวนะคะ เข้ากันดีก่อนนะ แล้วเราก็หยุดเครื่องค่ะ ใส่ มาการีนหรือเนยลงไปนะคะ จะใช้เนยหรือมาการีนได้นะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ สัดส่วนเท่ากันค่ะ ความแตกต่างก็คืออาจจะได้รสชาติและกลิ่นหอมกว่า สำหรับเนยนะคะ แล้วเราก็จะตีต่อจนแป้งเนียนเลยนะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ เนื้อแป้งเนียนดีแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาตัดแบ่งแป้งนะคะ ตัดแบ่งแป้งก้อนละ 30 กรัมพอนะ สำหรับสูตรนี้จะได้ประมาณ 16 ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาขึงแป้งให้เนียนค่ะ ขึงเสร็จแล้วเราจะพักแป้งไว้สัก10นาทีนะคะ เพื่อให้แป้งคลายตัวห่อง่ายนะคะ ได้แล้วนะคะ 10 นาทีแล้วก็ทำการห่อได้เลยค่ะ ก่อนห่อนะคะ เราจะต้องใช้เนยขาวหรือมาการีนหรือไขมันทาที่พื้นก่อนเพื่อไม่ให้ตัวแป้งติดกับพื้นเนาะ นำแป้งที่ได้นะคะมาแผ่ ออกกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ตรงกลางโนนไว้นะ เสร็จแล้วเราก็เอาบาโลน่าวางค่ะ พับ3รอบนะคะ 2แล้วนะคะ 3ค่ะ แล้วก็จับคลิปให้แน่นค่ะ ใช้มือกดนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วเราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดให้เป็น5แฉกเนาะ 1 2 3 4 5 แฉกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จับด้านปลายเข้าหากันค่ะ บิดให้แน่นเลย แบบนี้นะคะ ได้แล้ว การตัดให้ได้5แฉกแบบนี้แล้วก็ม้วนเข้าหากันนะคะ เวลาเราอบออกมาเนี่ยจะลักษณะคล้ายกับ อุ้งเท้าเสือนะคะ หรือเราเรียกว่า หรือเราจะตั้งชื่อขนมว่าบาโลน่ามือเสือก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ให้ขึ้นเป็น2เท่าค่ะ หรือถ้าใครดูไม่ออกก็คือตั้งเวลาไว้ประมาณ 35-45 นาทีนะคะ ก็จะได้แป้งที่ขึ้นเป็น2เท่าแล้ว เสร็จแล้ว ก็จะทาด้วยนมข้นจืดก่อนอบนะคะ เพื่อให้ขนมมันเงาเนาะ เมื่อเราทาเสร็จแล้วก็เตรียมบีบหน้าด้วย SE มายองเนสนะคะ บีบเฉียงๆนะคะ เวลาอบออกมาเราจะได้ดูสวยๆเนาะ เสร็จแล้วก็เตรียมเข้าอบได้เลยค่ะ เราจะอบที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ ไฟบนล่าง 180 องศาเนาะ เวลาประมาณ 15-18 นาทีนะ ก็จะได้ลักษณะขนมออกมาเหลืองทองแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องตักออกจากถาดพักในตะแกรงให้เย็นนะคะ เราจะไม่ทิ้งขนมที่เราอบไว้ในถาดนะ เพราะว่า ขนมจะเป็นไอนะคะ มันจะแฉะเนาะ แล้วทำให้ขนมเสียง่ายค่ะ เราเลยต้องตักออกไว้ในตะแกรงพักไว้ให้เย็นแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับขนมปังบาโลน่ามายองเนสนะคะ หรือขนมปังบาโลน่ามือเสือนะ จะตั้งชื่อแบบนี้ก็ได้นะคะ